カセットテープ。
น่ากลัวนะมันมีความซับซ้อนให้เราได้คิดแล้วก็ได้ลุ้นตลอดเวลาไปกับเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยครับ
น่ากลัวกว่าที่คิดมากครับ
เขาฉลาดมากเขาใช้เสียงให้เรากลัว
สยองขวัญมากๆมันจะมีเพลงเพลงหนึ่งในเรื่องที่เรียกได้ว่าขนลุกมากๆแล้วบรรยากาศในหนังเนี่ยคือกดดันระทึก
ความหลอนความน่ากลัวนี่มีดุสมชื่อแน่นอน
เล่นดีกันมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าเข้าถึงอารมณ์ได้ดีมาก
มันหลอนมากจริงๆแล้วมันก็แบบว่าสะพรึงอะไรเงี้ยทำให้เราแบบว่าตกใจแล้วก็ไม่คาดคิดว่าเอ้ยจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันโอเคมากๆค่ะ
ได้รับรู้เรื่องราวของของน้องซานะแล้วก็น่ากลัวเรียกว่าน่ากลัวเลยทีเดียว
หลอนติดหูแน่นอนออกมายังเสียงยังดังอยู่ในหัวเลยครับ
ก็ฝากทุกคนติดตามน้องซานะแล้วก็วง Generation ได้นะครับ
เทปผีดุนะคะ
วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
เดี๋ยวน้องเขาไปดูด้วยครับผม
เทปผีดุวันนี้ในโรงภาพยนตร์